สวัสดีครับ ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับช่องพระติดเหมาในบ้านมานะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามเก้าหกนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เจ็ด สี่ เก้า นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านบนนะครับ ก็มีพระชุดใหม่นะครับ พอดีได้มาใหม่นะครับ จากไปเหมามาเมื่อวานนะครับ เหมาเสร็จกลับมาบ้าน มาไลฟ์ลงช่วงก่อนเที่ยงนะครับ เมื่อวานนี้ก็ลงลงสายหน่อย ลงสายเสร็จตอนบ่าย ไปไปไปจุดไฟ พอดีให้ผมพอดีให้พี่ชายตัดไม้ทิ้งไว้ เราก็ไปจุดพวกใบอะไรที่ออกนะครับ จุดกลับมาเหนื่อยก็เลยไม่ได้ไลฟ์ลงเลยนะครับ เมื่อวานนี้ ว่าเยอะมากนะครับ เต็มสวนเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ มีพระหลากหลายนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ลงชาติปิดทองมานะครับ เป็นพระเก่านะครับ ลงชาติปิดทองมาเนื้อขาวข้นนะครับเนื้อขาวถ่ายยากมากนะครับ สวยคมชัดนะครับ มีเม็ดขาวๆนะครับ เม็ด เราจะเห็นเม็ดขาวๆด้านในเนื้อนะ เนี่ยขาวเต็มเลยนะครับ ฐานคมชัดมากนะครับ เป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้มนะ เราจะเห็นเกศทะลุกันไปนะครับ เห็นกับนิดนึง มีขอบบังคับพิมพ์นะครับ ตรงนี้ พระสมเด็จนะครับ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์นี้นะครับ ขอสามร้อยห้าสิบนะครับ พร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ องค์นี้พอดีผมเอามารวมกับชุดใหม่นะ เป็นพระ พระองค์เดิมเคย เคยลงมาแล้วนะ พอดีว่ามีพี่ท่านหนึ่งเนี่ย จองมาแล้ว เออ จองตอนเย็น ตื่นสักพักดึกๆก็มายกเลิกอะไรเงี้ย คราวนี้ก็เสียโอกาสคนอื่นไปนะครับ ผมก็เลยไม่รับจองแล้วนะครับ ช่วงนี้ไม่รับจองนะ ให้ดูด้านหลังพระนะครับ จะเป็นรอยแตกลายงานะ แตกลายงา องค์นี้ อกผายไหล่ผึ่งดีนะครับดูนะครับ แขนล่ำเลยนะครับ แล้วเนื้อก็โซนเหลืองนะครับ ตรงนี้มีเนื้อที่ว่าใกล้จะหลุดออกไปนะครับ นี่ครับมีรอยหลุดออกไปนะครับ เป็นองค์ที่ที่ถือว่าผมผมถือว่าสวยนะครับองค์นี้นะองค์ที่สองนี่นะครับ ขอสามร้อยห้าสิบนะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมเป็นพิมพ์สังกตินะครับ เป็นพิมพ์สังกติมีไม่มีหูนะครับ สังเกตดูว่าเขาจะไม่มีหูนะครับ ตรงนี้ ปกติแล้ว เราจะเจอทั้งพิมพ์มีหูแล้วนะครับ นี่ดูเนื้อกันนะครับ นี่ครับ ด้านหลังก็เป็นประมาณนี้นะครับจะมีรอย ยุบตัวนะครับแล้วก็แตกลายงานะครับ นี่ครับ การยุบตัวนี้ ยุบตัวตรงนี้ก็ยุบออกไปนะครับ เป็น เป็นเส้นๆเลยนะเหมือนที่เขาบอกว่ารอยปูไต่ปูไต่อะไรนะครับเนี่ย สวยนะครับสวยเนี่ย เยอะแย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 ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยครับ ตรงนี้เป็นเป็นรอยดูดพิมพ์ไปนะครับ พระ เนี่ย พระจะดูดดูดกับพิมพ์นะครับเวลายกขึ้น ยกพระออกจากพิมพ์ถ้าถ้าเราไม่โรยแป้งเยอะๆจะทำให้ดูดกับพิมพ์นะครับ แต่แต่ถ้าเราโรยแป้งเยอะๆ ก็จะมีเม็ดมวลสารติด มวลสารที่เขาตำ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 เขาโรยบนใบแม่พิมพ์แล้วก็พระกดลงไปเวลาดึงออกมันจะมีเม็ดมวลสารพวกนั้น ติดอยู่นะครับ องค์นี้ขอสามร้อยนะครับ พอดีมี ตรงนี้หนึ่งผมก็เลยขอแค่สามร้อยพอนะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ อันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับ เป็น เหมือนพระพุทธชินราชนะครับ เป็นเนื้อผงคุกหลัก พระพุทธชินราชเนื้อผงคลุกคลักนะครับ องค์จิ๋วนิดนึงนะครับ ผมเห็นพิมพ์ทรงคล้ายๆกุวัดกลางท่าเรือนะครับผมก็เลย เอามาทั้งหมดเลย ให้ดูเนื้อ เนื้อสวยนะครับเนื้ออย่างกับหลวงปู่ศุขเลยนะครับเป็นเป็นพิมพ์ผงคลุกคลักนะครับผมไม่ทราบที่นะครับ องค์นี้ขอสองร้อยห้าสิบแล้วกันนะ รายการต่อไปนะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ แต่จะเป็นนิยม A หรือนิยม B นี่ ต้องไปดูกันเอานะครับ องค์นี้ผมให้ดูเนื้อใกล้ๆนะครับ ดูสาแดงที่ขึ้นนะครับกับเนื้อนะครับ แล้วเนื้อจะขึ้นเป็นเหมือน เขาเรียกอะไรนะ พายเงินมาด้วยนะครับ เป็นพระสภาพใช้นะ นี่นี่ขึ้นเป็นสามาเลยนะครับ สาแดงตามเนื้อ นี่รอยตะไบ รอยตะไบ บางทีเขาตะไบเก็บ เก็บพวกเนี่ยที่มันเป็นแบบเนี้ย รอยประกบนะครับเขาตะไบตะไบออกเพื่อแบบ ความสวยงามนะครับ สาแดงขึ้น ถ้าลงกล้องนะครับถ้าลงได้ลงกล้องนะครับองค์นี้สุดๆนะครับ สวยนะครับองค์นี้โคตรสวยนะครับ ตาหมวกแก๊ปนะครับ เสียน เสียนกลมนะครับ เสียนกลมตาหมวกแก๊ป มีมือรองนั่งตรงนี้นะครับ พระจะมีมือรองนั่ง หัวเข่ามีรอย เป็นพระสภาพใช้นะครับหลวงพ่อเงินตรงนี้เป็นพระสภาพใช้ พิมพ์นิยมนะครับ สวยองค์นี้ผมดูสวยนะครับ ขอสามร้อยห้าสิบนะครับพร้อมส่งวันนี้มาเปิดแบ่งปันนะครับรายการต่อไปนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ห้วยเขนนะครับ เป็นพิมพ์ฐานสูงนะครับนี่นะครับ เนื้อ จะมีพิมพ์ฐานสูงกับฐานเตี้ยนะครับเป็นห้วยเขนนะครับ แต่ว่านี่ครับ มีมีคราบมุ้งลายมุ้งขึ้นนะครับเนี่ยเต็มเลยนะครับด้านฐาน อันนี้ถ้าผมถามเจ้าของมานะครับ เขาบอกว่าเป็นเป็นพระที่ได้มาจากในแม่น้ำนะเพราะว่าบ้านก็อยู่หลังแม่น้ำนะครับมีสององค์นะที่ได้มานะครับ หลวงพ่อเงินองค์นี้ผมขอสามร้อยห้าสิบนะครับเป็นวัดห้วยเขนนะครับ รายการต่อไปนะครับ รายการต่อไปนะครับ องค์นี้เป็นพระสังกัจจายนะครับ ของหลวงพ่อเงินนะครับพระสังกัจจายหลวงพ่อเงินนะครับ จากทางประวัติเขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อเงินนะ แต่จะออกทางวัดไหนนะครับ มีต่างวัดก็มีนะวัดขวาง วัดบางคลาน ก็เป็นพระสังกัจจายนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับแต่จะมีทั้งกุเอ่อ วัดขวาง แล้วก็วัดบางคลานแล้วก็ ทางห้วยเขนนะครับ แต่นี่เป็นเป็นสังกัจจายหลวงพ่อเงินนะครับ ขอสามร้อยห้าสิบนะครับองค์นี้นะครับ หน้าตากลมชัดนะครับสามร้อยห้าสิบพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ เป็นรูปภาพเก่านะครับ รูปภาพเหมือนแววนกยุงนะครับ แล้วก็มีตะกรุด มีตะกรุดสองดอกนะด้านหน้า เลี่ยมเก่ามานะครับ ด้านหลัง เขียนว่าอะไรไม่รู้นะครับ ดูกันเอานะครับ วงเล็บแขมหรือแช่มก็ไม่รู้นะครับนะ ครูสังคลักษ์หรือเปล่า มองตัวหนังสือไม่ออกนะครับ รูปนี้นะผมไม่ผมไม่ทราบที่แล้วกันนะ ผมขอสัก นี่นี่ตอนแรกนี่เขาน่าจะเลี่ยมขึ้นมา ขอสักสองร้อยนะครับ เขาเลี่ยมน่าจะข้างบนแล้วมันหักไปเขาก็เจาะตรงนี้แขวนนะครับสองร้อยพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อทองแดงนะครับ ดูเป็นทางภาคใต้นะครับองค์นี้นะ ดูเป็นทางภาคใต้นะครับ แต่ว่าผมไม่ไม่ทราบอาจารย์นะเพราะนี่เป็นเนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ หลังยันนะครับ พระปิดตาเนื้อทองแดงนะครับ ถ้ามีเป็นเนื้อทองแดงมาผม เอ่อเป็นดูเป็นทางภาคใต้หมดเลยนะครับ องค์นี้ขอสามร้อยห้าสิบนะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ นี่ครับหลังสถูป เขาเรียกว่ารุ่น จำจำชื่อรุ่นไม่ได้ละเขาเรียกว่าเอ่อกักไม้ขีดนะครับ ใช้เนื้อบ้านเก้าเจ็ดผสมนะครับ แล้วก็นี่ครับ ทำมาได้สวยนะครับเนื้อเหมือน เก้าเจ็ดเหมือนกันนะครับ ปิดทองเก่ามานะครับ หลวงปู่ทวดองค์นี้นะครับ ขอห้าร้อยนะครับห้าร้อยพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ หลวงพ่อโตนะครับ หลวงพ่อโตบางกระทิงนะครับ พิมพ์หลวงพ่อโตบางกระทิงนะครับ ใส่พร้อมกรอบสแตนเลสมานะครับ แกะให้ดูกันนะครับ หลวงพ่อโตบางกระทิงนะครับ เนื้อดินนะครับ ตรงนี้เหมือนมี ขี้ยุงนะครับ นี่ ตรงนี้มีมีรอยครูดด้วยนะครับ จุดที่เขาให้ดูกันนะครับ ก็คือมีรอยครูด มือจะ เป็นอย่างนี้ฟับ คมๆ นี่รอยครูดนิดนึง บางองค์นี่มีทั่วเลยนะแถวเนี้ย ด้านหลังนะครับ องค์นี้องค์นี้ดูเนื้อนะครับ เป็นพระ ดูดีแท้เลยนะครับเนี่ย แต่จะต่างไปจาก องค์ที่ผมเคยเห็นนะ ปกติแล้วหลวงพ่อโตบางกระทิง กดลงไปปุ๊บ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  ใช้ปาดปาดปุ๊บ ปาดออกมันจะมีเส้นเส้นวิ่งตรงนี้เลยนะ เส้นเส้นเป็นแบบรอยปาดอะเสร็จแล้วก็จะ ดันขึ้นดันออกจากแม่พิมพ์ แถวแถบเนี้ยมันจะมีรอยดัน ปุ๊บขึ้นมา มันก็จะมีรอย ประมาณรอยนิ้วแล้วมีเนื้อเกินปิ้นตรงนี้หน่อยนึงที่เป็นจุดที่เขาให้ดูกันนะ แต่ว่าองค์นี้ไม่มี ไม่มีรอยไม่มีรอยปาด ดันขึ้นมาเลย พ่อโตบางกระทิงนะครับ องค์นี้ขอสามร้อยห้าสิบนะครับ พร้อมกรอบนะครับนี่ สามร้อยห้าสิบพร้อมกรอบ นี่ครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระหลวงพ่อเงินนะครับ แต่เป็นพิมพ์อะไรไม่รู้นะครับเป็นเป็นหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานนะครับ เหมือนเป็นพิมพ์ยืนนะครับ จะองค์เล็กๆนะครับ เนื้อดินของวัดบางคลานเนี่ย แต่จะมีของวัดห้วยเขนอีก ที่ทำคล้ายๆกันนะครับ องค์นี้ขอสามร้อยนะครับ เป็นวัดบางคลานนะครับ รายการต่อไปนะครับ องค์นี้เป็นพระปิดตานะครับ เนื้อสำริดนะครับ สำริดนี้เป็นของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ ตามซอกนะครับจะมีรอย แล้วยันเส้นแขนยันเนี่ยลึกนะครับเนี่ย เป็นเส้นขนมจีนเลยนะครับ หล่อช่อมาด้านล่างนะครับ เมื่อวานนี้มีหล่อช่อด้านบนนะครับ เมื่อวานนี่ครับ สวยนะ องค์น้อยเดียวนะครับ ปิดตาองค์นี้นะ ผมขอสักสามร้อยห้าสิบแล้วกันนะครับ สามร้อยห้าสิบพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ พระผงวัดพับนะครับ นี่วัดพับ วัดพับนะครับ บางองค์นะ เขาเขาปั้นน้อยๆแล้วกดลงไปอย่างนี้ปุ๊บ เราขึ้นมามันเป็นรอยนิ้วมือ แล้วเนื้อผงเนี่ยเขาจะทำหมาดๆ แล้วกดเต็มที่นะครับ ไม่ใช่เปียกๆนะ หมาดๆกดเต็มที่มันจะมีรอยแยะ แบบนี้นะครับ เนี่ยเป็นพิมพ์สมาธิเข่ากว้างนะครับ องค์นี้ขอสามร้อยนะครับ สามร้อยพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เป็นพิมพ์รัศมีนะครับ ประภามณฑลนะครับ บัว บัวน่าจะเป็นเขาเรียกบัวฟันปลาหรือเปล่าแบบนี้นะ ถ้า ถ้า ถ้าพูดผิดต้องขออภัยนะครับถ้าพูดผิดต้องขออภัยนะครับ องค์นี้ขอสามร้อยห้าสิบนะครับ พร้อมส่งนะครับ ดูขอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เจ็ด สี่ เก้า นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านบนนะครับ วันนี้ก็ขอจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ